สวัสดีเออสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเออยิงวาโลนะครับยิงยังไงให้มันแบบว่าคมๆไวๆ อะไรประมาณนี้ครับอันนี้ ทำตามที่น้องๆขอมาพี่ไม่ ได้ทำเลยก็เลยมาทำให้น้องๆดูครับ อันดับแรกก่อนก่อนก่อนพี่จะเล่นแรงนะครับก็จะมาเข้ามาใน ห้องฝึกซ้อมก่อนนะครับ มาแบบว่า warm ให้มันรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกเดียวกับเมื่อวานอะสมมติเรา ยิงเมื่อวานแบบดีๆหน่อยครับก็ วันนี้ก็จะแบบมามา warm ให้มันแบบว่ารู้สึกเหมือนเมื่อวานแล้วค่อยไปเล่น rank อะไรประมาณเนี้ยครับ อันดับแรกพี่ก็จะมายิง นี่ครับมายิง ยิง bot ก่อนครับยิงแบบว่า ไม่ต้องรีบยิงนะครับเนี่ยยิงทีละเม็ด เนี่ยมาเดินยิงแบบมาเดินยิงเหมือนเวลาเราเจอศัตรูใน rank อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ก็จะมาออกห่างมานิดนึงแล้วก็ดูแบบว่าสามตัวอย่างเงี้ยครับเรียงกันเห็นปะแล้วเราก็มายิง ให้มันเป็นสามตัวเรียงกันยิงทีละเม็ดทำช้าๆครับให้มันแบบรู้สึกว่าแม่นยำที่สุด แล้วก็ปิดปิดอย่าลืมปิดเสียงวาโลนะแบบว่าเพราะว่ามันเสียงมันค่อนข้างดังนะก็แบบว่าไปเปิดเพลงสัก warm สัก เพลงสองเพลงประมาณนี้ครับ แล้วก็มายิง ปะแล้วก็ warm คลิกขวา คลิกขวานี่ดีอยู่นะครับ warm warm ไว้เผื่อแบบว่ามุมไกลๆอย่างเงี้ยเห็นปะคลิกขวาเนี่ยมันจะซูมใกล้ขึ้นนิดนึงอ่ะ เห็นปะ คลิกขวาก็ดีอยู่นะครับ แล้วก็มา warm คลิกขวาสักแป๊บหนึ่งไม่ต้อง warm นาน เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ยครับเปิด ulti แล้วก็ลอยแล้วก็ยิงให้มันแบบว่าต่างระดับอะครับ ฝึกไว้ ยิงทีละเม็ดไม่ไม่ไม่ต้องยิงเยอะนะครับยิงทีละเม็ดพอ เนี่ยแล้วก็ พอเรารู้สึกว่าอ่ะเพลงนึงเพลงนึงมันจบแล้วใช่ไหมครับก็ พี่ก็จะมาสอนว่าตรงไหนคือหัว ของศัตรูใช่ไหมครับ ก็หัวศัตรูก็จะอยู่ประมาณมุมแบบอืมประมาณนี้ครับเนี่ยมุมกล่องเห็นไหม แบบเพื่อนๆน้องๆพี่ๆก็ลองสังเกตดูนะครับแบบมันเห็นปะมันจะเป็นมุมกล่องอ่ะอันนี้คือมุมหัว เนี่ยมุมหัวเห็นปะ เนี่ยมุมหัว ประมาณนะครับ แล้วก็ พี่ก็พอทำอันนี้เสร็จใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราจะ teleport เออวิ่งวิ่งมาวิ่งมา teleport อันนี้ต่อ อันนี้มาเล่นสักประมาณตาสองตาครับเล่นให้มันแบบว่าผ่านสักรอบหนึ่งอ่ะให้เราได้กู้ระเบิดรอบหนึ่งครับ แล้วก็ อย่าลืมกด เอฟ สอง หรือ เอฟ สาม เนี่ยแหละแบบว่าปรับให้มันเป็นยากที่สุดแล้วก็เปิดเกาะบอทด้วยนะครับ อุ้ย เอ้ยไม่เอาอย่างนี้ดิอะไรอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะครับเนี่ยเราก็มาค่อยๆเล็ง เนี่ยแบบมุมหัวเห็นปะ ให้เรากู้ได้สักรอบหนึ่งอ่ะเล่นกู้ได้สักรอบหนึ่งก็พอแล้ว เนี่ยกู้ได้แล้ว ชนะแล้วต่อไปก็พี่ก็จะไป ผมก็จะไปยิง deathmatch ต่อนะครับประมาณสัก เกมสองเกมอ่ะให้ยิงให้มันได้ที่หนึ่งก็พอเลย ถ้าเกมแรกได้ที่หนึ่งก็พอเลยก็ได้ครับเพราะว่ายิงเยอะเดี๋ยวมันเมื่อย ผมแนะนำให้แบบว่าไปยิง deathmatch ดีกว่านะเพราะว่ามัน มันแบบว่าช่วยเรื่อง map มุมไหนไม่ถนัดก็เราก็จะถนัดนะครับ โอเค